อืม แกะเลยฉีกได้เลยค่ะ
ฉีกเลย
ฉีกเลยฉีกเลย
จะฉีก
ฉีกเลย
เฮ้ยมันเป็นพัสดุเหรอ
ก็ฉีกดูสิ เนี่ยโคช
ไม่ใช่หนูทำเองค่ะก็
อ่ะฉีกเออฉีกเลยฉีกตรงที่ไม่มีสกอตเทปอะค่ะ
ฉีกเลยฉีก
ได้ฉีกง่ายๆเออตรงนั้นแหละอ่ะฉีกขึ้นมาเออ
แล้วมันหายทำยังไง
อืม นี่อัน
อันนี้ก็แกะได้นะ
อ่ะฉีกเลยฉีกตรงนี้สิฉีกตรงนี้ ฉีกตรงนี้แล้วแกะตรงนี้เลยเออ เออ แล้วเปิดกล่องเลยเปิดกล่องนี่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 เปิดกล่องตรงนี้เลยลูก เดี๋ยวโกอันนี้ให้อึ๊บมาเปิดเลย
ลาบูบู
เฮ้ยหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลยค่ะ
โอ้ย ลาบูบู โอ้โหหายใจไม่ออกเลย
เอ้ ยหายใจไม่ออกเลยเหรอะคะเป็นไง
ลาบูบูตายไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะก็เป็นลาบูบู
ทำไง อืม